ป๊าดคือดอกงามเลย คักคักคักป๊าดกำมับเลย
อุ้ยค่ะ
คักคักคัก งามครับ
เป็นแถวเลย
พ่ออีแม่เก็บเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็หาแต่แนวดีๆมาให้เบิ่งครับผม อย่างงามๆครับผม รสชาติหวานนิดๆเด้อครับ เห็ดผึ้ง โอ้เห็ดผึ้งช็อกโกแลตครับผมบอกผิด ว่ามันข้าวกำ
ผงช็อกโกแลต
บางคนก็เอิ้นข้าวกำครับผมก็แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะ
แม่จ้ะเขาก็มีหลายชื่อเนาะจ้ะ
มีหลายชื่อครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมเข้าป่าคือเก่าเด้อครับพิกัดหมายก็อยู่บ้านสังหอมหมู่7ตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม พบกันในวันที่เท่าใดน้องเพน
15 กันยายน 2567เด้อจ้ะ
ครับผมเมื่อวานนี่ก็ไปปลาลางน้องเมกครับแต่ว่าไป
ก็ได้เฮ็ดบ่หลายเนาะจ้ะ
ได้บ่หลายก็เลยบ่ได้ลงคลิปครับผมมื้อนี้ก็เลยมาลุยทั้งสังหอมต่อครับผมไปเลยครับ
จ้ะ ไปจ้า
ครับให้เป็นลุงในบ้านเป็นบ้านในสวนในเด้อครับผม กระตาท่านได้ออกจากรถด้วยครับ ไปเลยครับ
เห็ดผึ้งช็อกโกแลตเด้อจ้ะ
งามเนาะ
มันอายดอกนึง
ดอกกำลังงามๆ พอได้บ่
ช็อกโกแลตเด้อจ้ะ
แข็งบ่
แข็งอยู่ ขาเพิ่น เพิ่นออกลายมือแล้วบ่
สองมือสามมือ พูดถ้าฝนยังแข็งอยู่
หมูใหญ่ค่ะ หวานบ่ได้มาเนาะ
เห็ดผึ้งช็อกโกแลตครับผม
แม่นจ้ะแซ่บคือกันเด้อจ้ะ
แข็งอยู่เด้อครับ
แม่นจ้ะ
แกงแซ่บคือกันครับผม บ่มีรสขมเด้อครับ หวานนิด
จ้ะรสชาติดีเด้อจ้ะ
ๆครับ เวลาแกงน้ำ
ออกดำๆเนาะ
ออกน้ำออกดำมาโหลด
ออกที่ม่วงๆเนาะจ้ะ
ครับน้ำเหนียวเหนียว
นี่อ้าย
ทั้งกี่กับแมนเด้เดี๋ยว ดอกหน่อยเพิ่นว่า
แข็งดีเด้อจ้ะ
ตั้งนั้นใดบ่ แมนเบิดเลย
ได้ดอกนี่
พวกคนดอก
ได้ดอกนี่ นั่นดอกหน่อยเพิ่น
เอาเลย
เห็นบ่ล่ะ
<laughs> เห็นอยู่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยทางสีเทาเบิด ได้พูนคำเบิ่งเบิ่ง เด็ดตั้งเลย
อุ้ยเนาะ
แมนเบิด
แต่เสียดายเฮ้ยอุ้ยทางไหน
ข้างในแมนเบิดเลยครับ
แข็งอยู่เลยล่ะ
ได้ก็เอา
แต่เป็นบางดอก
บ่ได้ก็ปะ
ดอกนี้ก็มันนั่นบ่ได้ดอก
บ่ได้เนาะ
จ้ะ
ได้บ่ม่วน นี่ดอกหน่อยเพิ่นน่ะเห็น
ได้ดอก ไหน
นี่
เป็นแดงคาลายเด้อจ้ะ เห็ดละโงกเด้อจ้ะเอ้า มีดอกน้อยพอ
ฝนเล็งขนาดครับช่วงนี้
แม่นจ้ะ
ตัวนั้นบ่เอาเด้อครับ โอ้ยงามเนาะ โอ้ทั้งคนครับ เป็นจันเทินอยู่
เป็นเห็ดเผิงเขากำนะจ้ะ
แม่นครับ งามอยู่ตัว
งามเลย
ปาด
เป็นแถวเลย
พ่ออีแม่เก็บเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็หาแต่แนวดีๆมาให้เบิ่งครับผม อย่างงามๆครับผม รสชาติหวานนิดๆเด้อครับ เห็ดผึ้ง โอ้เห็ดผึ้งช็อกโกแลตครับผมบ่ผิด บ่แม่นข้าวกำ
ผึ้งช็อกโกแลต
บางคนก็เอิ้นข้าวกำครับผมก็แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะ
แม่จ้ะเขาก็มีหลายชื่อเนาะจ้ะ
มีหลายชื่อครับผม ปลาก็อยาก
เพิ่นออกหกแน่
โคกแน่ครับผมหายากแน่เด้อครับเพราะว่า
ดอกนี้เอาบ่ได้
เพิ่นอยากอัน สีคือใบตองแห้งครับผม ดอกนี้เด้ นี่ลมปะงางอยู่
นี่บ่เห็นเด้
นี่
อุ้ย
งามเนาะ
ออกใหม่ๆอยู่นะจ๊ะ
ไม่ครับผมขายัง
นิ่งๆอยู่
มีรองเท้าอยู่
จุ่มนี่ก็งามเด้อจ้ะ
ทางไหนก็มี
ฮะ
ทางไหนนี่ดอกนึง
ดอกกำลังงามเลยเนาะ
เห็นบ่
บ่ทันเห็น
ลมปะงางอยู่ก็มี
เอาตั้งนี้ก่อน
ตั้งก่อนก็เอา
โอ้ยขา
งามเนาะ
จ้ะ
จุ่มนี่งามแห้งครับ นี่ดอกนึง
เฮ้ย
นี่
<coughs> บ่เห็นเลย
บ่เห็นคือใบตอง
มันคือใบตองไง
เบิ่งดีๆเด้อครับน้ำลูกน้ำหลาน เบิ่งซอยลูกหลานนำแน่ครับ
เฮ้ย ดอกนี้เอาบ่ได้เด้อ
นี่ดอกนึง นั่นละ ที่ทั้งสี่ฝั่งลงมาทั้งเก่า พูดตาหนาบ่ นั่นละ
นี่บ่ อู้นั่นอีกดอกนึงสองสาม หมุนเลย คือหกเถอะบาดนี้
หมดแน่บ่
อุ้ยผลทั้งผลแห่งหลายบาดนี้
เอาทั้งนี้ก่อนทั้งนั้น นี่
ใส่ใส่ใส่
ลมปังงางนี่
หัวกุดค่ะ
เอาโลด
น้ำจอเป็น เห็นบ่
เก็บเลย เดี๋ยว
ดอกหน่อยทั้งขาง
ข้างไงบ่
เนี่ยนี่
ดอกเดียวกันนะ
บ่ เห็นอยู่นะ
ที่ทั้งสี่ก็มี
ดอกน้อยๆก็มีแน่อยู่นะจ๊ะ จุ่มใหม่เด้อจ้ะ
อะไรบ่จักสองกระตา เอาตามาสองอันเหมือน
ได้อยู่ดอกคันดูยาม
ไปเฮ็ดกองมันเลย
ได้ดอกหนึ่ง ก็ได้เลยไปขอดอกหนึ่ง
ตาหนาได้บ่
หลาย
ลาย ได้บ่
ได้
แข็งอยู่บ่
แข็ง นี่
งามอยู่
สีเป็นลาซื่อ
ฝนตกซุมื้อครับผม มื้อนี้ก็ตกเช้าว่าหั่น
เอาดอกนี้
ฝนบ่ตกสิได้เก็บหลายมื้ออยู่ นั่นดอกหนึ่ง
ได้
นั่นใบตองปก แม่นบ่
เอาบ่ได้
ตอนหน้าเจ้าแม่นเบิดเลยผมยืนเฮ็ดเทะเลอยู่ ทางสายบ่ สายน้องน้ำใหม่เลย น้องน้ำใหม่พี่
ใช่
นี่ดินี่ โอ้ยาวเลย
อุ้ยเนาะ กำลังงามตัวน่ะ
พี่ข้าง
นี่นี่บ่ดอกนี้ก็
พี่ก็มีเด้อ โอ้ไปน้ำใหม่เลย
ตัวเกิดใหม่เกิดก่อน
เกิดก่อนเกิดรุ่น เหยียบด้วยนะ แม่นเบิดตัวละตัวนานก็แม่น ในแอนเครือใหม่
โอ้ย
แม่นเบิดตัว
เอาดอกนี้ไป
เอาที่
เห็นบ่
บ่
นี่
เก็บเลย ไปทางไหน
มาไหน
ไปทางไหนมานี่บ่ ห้อยกัน
ห้อย
นั่นห้อยเดียว
เสียบอยู่เด้
บ่ ยามหนาวจังแสบ ไปทางไหนบ่
นี่
อุ้ย
จุ่มใหญ่อยู่เด้
ใหญ่ คักอยู่เด้
พูดข้างหน้าข้างหน้า
เอาทางนี้ก่อนไปหยัง
เอ๊ะ นี่บ่
ดอกนี้เอาได้บ่
บ่ได้แน่เบิ่งเลย
ตั้งสี่บาท ขวาขวา
ขวาซ้ายขวาซ้าย
เบิดแล้วบ่
นี่ดอกนี่
ขวาขวาตลอด ถ้านั้นบอกว่า ออกเป็นแปลน ปวกบ่กัด
นี่จ้ะ พี่พี่พี่
บ่เห็นครับ บ่เห็นครับ
โอ้โห
โอ้โห เก็บ
จีแบบจีคือใบใหม่เนาะ
จุ่ม
ฝนมาแล้ว
อ๋อคือจุ่มนี่ของหาง่าย
ฝนตกเลย
ตกอีกเลย เปียกแล้วบาดนี่ ป้าดจุ่ม นี่ไงเก็บได้เบิดบ่นี่
บ่ฮู้
อืด
เอาบ่ได้
บ่ได้คือครับทางนั้น
อู้
สีไปไกลเถอะมา
ไกลก็มันอยู่ไกล ดอกงามเพิ่นเด้
พูดว่าซั่นน่ะเอ้าแน่กลายเป็นหยังซั่น
เอาบ่ได้
ฮะ ดอกนี้เด้
เด้
นี่นี่
เอาได้บ่ล่ะ
นั่นละ
โอ้ได้อยู่
ได้อยู่เด้ ดอกลบมาหมดครับ จุ่มนี่ลายแห้งครับ
แม่นจ้ะ
เท่าทิมเบิด เสียดายมากว่าทันเนาะกันมาทันได้เบิดสู่ดอก
เมื่อวาน
เมื่อวานพอดีพอดี โอ้เติ้งพ่วนผลแมนเบิด
ทั้งโคนทั้งเสียวได้จักบ่
บ่ เอาอีแม่จัดเลย อืด นี่ก็เห็ดครับ ถ้าผีกระแมนทางไหน ปาดสิ โอเค พี่เอาตัวนี้เลยตัวนี้เลย ทีละ เออละ โอ้ยเห็นบ่เนาะวะ นี่ แม่นเบิดเลยทางหลังเจ้า
นี่ โอ้ ข้างในอีก
เก็บมาเดียว เออมาได้หันก่อนก็ได้เขาเกี่ยวมาพี่ ปีมาพี่บาน
หมด
เฮ็ดเพิ่งเขาดงคือบ่ออก แม่นเบิดเลยครับ เก็บไปแต่นี้ก็ได้จ้ะ หลายคัก หมดก็หอมพอหมด นี่ดอกหน่อยเพิ่นน้ำหวาย
บวมจ่อยเอาบ่ได้ เอาบ่ได้ จุ่ม
โอ้ยจุ่มมันคือคัก
เอาได้บ่ล่ะนี่ได้อยู่ สัมผัสมันก่อน ให้สัมผัส
หลายเนาะ โอ้หนทางในก็แม่นเบิดเด้อ
แม่น
ปาดโถ
จุ่มใหญ่คักยังวะ
โอ้ยโห
แม่นเบิดได้นี่
เก็บมาเลยมา นี่ได้ดอกหน่อยเพิ่น
เอาบ่ได้
บ่ได้บวม ได้บ่นะ หมดเอาแก้ทั้งผลก่อน เออ นั่นละ นี่ยังคือแบบจะเข้าไปใน โอ้ยเห็ด นี่แต่เห็ดบัด ให้เพิ่นตั้งค่าก่อนเด้อครับข้าวหนึ่ง เอาหกแน่จังหน่อย ครับผมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับ หากินแต่น้ำปลาเนี่ยนี่แหละครับ เมื่อวานนี่บ่หมานฝนไหลก็เลยเมื่อก่อน
สู้หนาวบ่ได้
<laughs> สู้หนาวบ่ได้ครับเมื่อวานนี่บ่ได้เอาเสื้อกันฝนมานำครับผม เข้าป่าช่วงนี้ก็เสื้อกันฝนยากันยุงเด้อครับ
โอ้ยอยู่ข้างในอ่ะ
ทางในแล้วจังหวะทางใน นี่แต่ดอกงามๆจ้อยทางใน เอาสองดอกนี้ก่อน
หมดมันก็หอมพอหมดเนาะจ้ะ มามามา
ไปจะไหนวะเดี๋ยว
โอ้ยแม่เบิดเลย
แม่นเบิดโอ้ลมลมลม เป็นร้ายกับลมเล่น
จุ่มใหญ่ครับ เก็บจุ่มนี่เต็มตาเลย
เป็น ตามมาซองเลยครับผม หาบเลยบ่มัน น้องเพี้ยนกายเห็ด
เห็นอยู่
บ่ กล่องนำบ่ทันมือเลยเอ้า
เก็บตัวคนเก็บไว้
นี่แมนเบิดข้างใน โอ้ยทั้งหมดทั้งเป็นเงาเลย
เจ๊ล่ะ
เออทำเป็นหินละชื่อนี่ละอีแม่
หองแห้งแท้ หองแห้งแท้
ของแห้งแล้วเขาสึกผมเห็ด พี่ เปิดเปิดเปิดตองน้ำเนี่ย นี่เป็นสิเห็นคัก นั่นละนั่นละ
บุ้ย
ครับ ครับคำว่าทางอุบลกันแนวนี้แหละครับผม
เอาตามาแล้ว
ไปเอามาวะ
นี่นี่นี่แม่นเบิดเลย
แม่นเบิดไปเอาตามมา
โอ้ยค่ะ
พอจุ่มใหญ่ครับ งามเนาะ
เกิดใหม่ๆด้วย
บ่ได้บ่
บ่ได้ สีบวมๆ
เท่านั้นเลย ได้บ่
ได้ได้ ได้ดอก ดอก
นี่บ่ทางนั้น นี่ล่ะเก็บเลย
ดอกนี้
ทางไหน
พี่พี่พี่
นี่ดอกหนึงน้องเพื่อน
เฮ้ย
นี่
ดอกหน่อย
ป้าไปหันดอกหน่อย นั่นดอกหนึ่งไต่ตอง ปาดอย่างงามเลย
เออ
นั่นแหละ ข้างหลังกับแมน
มาดอกหน่อยจ้ะ
ที่ละงกออกน้ำกันเลยไป ได้ปะ
บ่ได้
เดี๋ยวเอาดอกแข็งพุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝนเลงครับผมช่วง นี้ได้บ่นี่ ฝนเลง เฮ็ดกะเลงพอเฮ็ด
ไอ้ตัวเห็ดเพิ่นออกเนาะ
ไปเก็บแน่อยู่ ไปจังไหน
บ่ได้โอ้ยหมอน
เฒ่าเบิดเนาะ
เถาเบิดเสียดายดิ แดงขามเด้อจ้ะปาดขา
พุ่นน่ะ
โอ้ย
เฮ็ดเพิ่งขาโกนพุ่นว่ะ
แม่น
หาทั้งเทื่อกับบ่โกนเนาะ นี่จูมเพิ่น
นี่จูมเพิ่น
งามคือหยัง แดงข้ามเด้อครับ แดงข้ามหอมงามครับ ใช่ป๊าดคือดอกงามเลย คักคักคักป๊าดกำมับเลย คักคักคัก งามครับ
นี่
ว่าจะพอก็บ่ยาก
คือดอกหน่อยสิ
ดอกลาน้องเพิ่น ดอกลาดอกเพิ่นสี
เป็นเห็ดละโงกละโงกดงเนาะจ้ะ
แม่นครับแดงดงเด้อครับแนวนี้ แดงจึงคืงว่ามันลิปสติก
อยู่ผู้บ่แม่นออกแล้วบ่
ออกแล้วมื้ออื่นก่อน มื้ออื่นก็ว่าสิไปอัน
บ่ได้ไปหาเห็ดดอกมื้ออื่น แดงขามเด้อจ้ะ
แดงข้ามขาใหญ่
เป็นแดงขามขาโกนกันนะ โอ้ยขา
ข้างทางเลย มันปวกขาวเด้อครับจะได้จะออกดอกเดียว พยานพี่หลอกบ่ ออกดอกเดียวเขาเลยเอาเลยนะ
นี่ของกำของแถะ
เขากำของแถะ ขากูน
โกนจูงจ้ะ
แดงข้ามครับผม บ้านเพิ่นใดบ่น้องเพียน
ออกข้างทางนะจ้ะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่จ้ะ
เมื่อยแล้วครับบาด อวยเนาะ
จ้ะ
ก็ได้มานแห้งอยู่ครับผม ไข่กัวสุมืออยู่
ได้กระตาหนึ่งกับเคือง
เมื่อวานนี้ฝนตกยำก็เลยถอยก่อนครับผม
แม่นจ้ะหนาว <laughs> มื้อนี้เป็นเห็ด
หนาวครับ
ผึ้งช็อกโกแลตเด้อจ้ะหลักๆเนาะจ้ะ
ครับ
ตานี่ก็สิเป็นเห็ดผึ้งแดง
แดงคาม
คามกับละโงก2-3ดอกจ้ะ
แล้วก็ช็อกโกแลต
จ้ะ
เพราะว่าเรือกระตาอยู่จุ่มนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
จุ่มใหญ่ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ทั้งในและต่างประเทศครับผมเมื่อวานนี่ต้องขอโทษขออภัยครับบ่ได้ลงคลิปเพราะว่าหาเฮ็ดบ่ได้ครับผมเพราะว่าฝนยำก่อนก็เลยมาขั้นแม่น ลุยสะแท้ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าหนาวเนาะ ครับ ก่อนเสียมลาพระจากก็ขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้สมคุ้งมาตรปรารถนาครับผม ให้อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมอำลาพระจากละเด้อครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ